จ๊ะเอ๋ ทายสิอะไรเอ่ย มีแหล่งน้ำด้วยนะ อันนี้คือแหล่งน้ำ เลียนแบบธรรมชาติจ้า เอาใบไม้ออก หาเบิ่งว่าอีหยังนะคะ นี่เขาอยู่หม่องนี้นะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มาแล้ว จิโป่มน้อย เขาคือจิโป่มน้อย จิโป่มน้อยไต่หนีไก่ ก็เลยจับมา ให้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น อยากเฮ็ดเป็นบ้านให้ โอ้ แข็งแรง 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 อันนี้เฮ็ดน้ำให้เพิ่นกินพร้อม บ่มีใบฝรั่ง เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าเธอจะรอดได้กี่วันนะจิโป่มน้อย เธอจะอยู่จนได้ออกปีก เป็นโตใหญ่กว่านี้บ่นะ